ไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะได้นำทีมปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ สองห้าสอง ค่ะจับผู้ค้ายาเสพติดนะคะได้สองรายพร้อมของกลางยาบ้าค่ะรวมหกร้อยเม็ดและยึดทรัพย์สินรวมมูลค่าเกือบ สี่แสน บาทค่ะ เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพลตำรวจโทอนุวัฒน์สุวรรณภูมิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบทันนิตผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นพร้อมด้วยชุดปปส.ค่ะชุดสืบสวนแล้วก็ชุดสายตรวจปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอาวุธปืนและสิ่งผิดกฎหมายตามแผนยุทธการพิทักษ์ขอนแก่นของศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดขอนแก่นค่ะและปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ สองห้าสอง ตามนโยบายของภาคสี่นะคะรวมถึง แปด เป้าหมายค่ะก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาคือนายรุ่งอรุณนะคะศรีดาเขียวอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะเป็นชาวตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งค่ะโดยมีไว้เพื่อการจำหน่ายโดยกระทำเพื่อการค้าพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สี่ร้อย เม็ดค่ะและตรวจยึดทรัพย์สินนะคะก็มีรถจักรยานยนต์จำนวน สอง คันโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่องค่ะรวมมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังจับกุมนายวุฒินันท์ จุนหัวโทนนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปี ชาวตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยกระทำการเพื่อการค้ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและจับกุมตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่นในข้อหากระทำความผิดฐานจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยการมีไว้เพื่อการจำหน่ายโดยกระทำการเพื่อการค้าพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนสองร้อยเม็ดอาวุธปืนลูกซองหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนปืนจำนวนสิบเอ็ดนัดและตรวจยึดทรัพย์สินเงินสดจำนวน สองหมื่น บาทรถจักรยานยนต์จำนวนสามคันโทรศัพท์มือถือสองเครื่องมูลค่ารวมประมาณ สองแสน บาทครับ
ค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าตรวจค้นโดยบริเวณตำบลโคกศรีค่ะสามารถจับกุมผู้เสพยาบ้าเนี่ยได้จำนวน สิบแปด รายก็แบ่งเป็นชาย สิบห้า รายค่ะหญิง สาม รายได้ของกลางยาบ้า สี่ เม็ดนะคะโดยพบผู้เสพเนี่ยอายุน้อยที่สุดอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนนะคะให้เลิกยุ่งกับยาเสพติดและได้ให้เจ้าหน้าที่นะคะนำตัวไปยังสถานีตำรวจเมืองไหมค่ะเพื่อบันทึกประวัติขยายผลนำตัวเข้าสู่กระบวนการต่อไปค่ะ